สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับ ผม โอ้ฝนตกอีกแล้วนะครับ ผมตกสามวันติดต่อกันแล้วนะครับ ผมได้เวลาก็ตกเลยนะครับบ่ายสองนะครับ ผม ไม่รู้วันนี้ห้าโมงจะหยุดตกไหมนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ก็วารีนะครับ ผม พังวารีนะครับทางนู้นมาลัยทองนะครับ ผม ดูครับ ดูถ้าฉันนอนนะครับ ผมพี่ชายนอนนะครับ นะครับ ผมพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ ผม ยายวารีนะครับ ดูนะครับฝนตก ตกสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่หยุด นะครับ ผม ดูเด็กอ้วน สบายไหมเด็กอ้วน อะไรครับ เนี่ยพังบุญมีนะครับ ผม ดูเด็กอ้วน บุญมี เสียงหวานหน่อย นะครับแพรมาอย่างนี้ลูก แพรจ๋าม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 า มาเร็ว เร็วเร็วมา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 นะถอยไปหาน้องทำไม เร็วเร็วจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าดังๆ จ้าดังๆเออ นะครับ ผมนี่ก็ราศีนะครับ ผม ช่องพังศรีสุดานะครับ ฝนตกอีกแล้วครับแม่ๆครับ ผมนี่สองชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่หยุดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับ ผม ว่างเปล่านะครับ ดูนะครับ ผม นะครับ เงียบกริบเลย นะครับ นะครับ ผม นี่พลายฟลุกนะครับ พลายฟลุกฟลุกฟลุก นะครับ นี่พลายฟลุกนะครับ ผมดูสายตาดูสายตา หน้า นะครับ อยู่กันอย่างนี้เลยดูนะครับพ่อใหญ่คุมทรัพย์ตัวโจ๊กเลย นะครับ นั่น นี่นะครับ ผมมาลัยนะครับ มาลัยเงินนะครับ นี่มาลัยเงิน จ้าก่อนเสียงหวานๆนะครับ เห็นว่าเปิดช่องใหม่บ่
ครับผมครับ
โอ้เนี่ยนะฝากด้วยนะครับแม่ๆนะครับ ผมชื่ออะไรนะมาลัยเงิน
แฟมิลี่แม่มาลัย
แฟมเอาแบบไหนน้อง Family มาลัย
แฟมิลี่แม่มาลัย
เปิด Family แม่มาลัยเลยนะ
ครอบครัวแม่
โอ้เอา Family ขึ้นก่อนโอ้มีแต่เขาบอกมาลัย Family เอ้ยอย่างนั้น Family มาลัยเงิน อ๋อโอ้ครับผมฝากด้วยนะครับแม่ๆนะครับ ผม ช่องน้องใหม่ น้องใหม่จริงๆเลย
ช่องมาลัยครับช่องมาลัยไม่ใช่ช่องมา
ครับ อ่าพลายฟุกนะครับ ผม นี่ก็ตกมาสามชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะได้ เปิดไลฟ์นะครับ ผม อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจด้วยนะครับ เย็นๆว่าจะเปิดไลฟ์นะครับกล้วยสุกแล้วนะครับ ผม ฝากความเมตตาพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม แวะเวียนให้กำลังใจสาวแพรเราด้วยนะครับ ผมแพรจ๋า แพรจ๋า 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 จ๋าจ๋าแม่แม่ก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนดู ดูเด็กขี้เกียจ ดู อาจ้าก่อนจ้าก่อนเร็วเร็วเร็วให้กิน เร็วเร็ว ไม่มีของกินไม่มีเสียงเลย แพรจ๋า นะครับผมดูนะครับ ก็อยู่กันอย่างนี้นะครับผมเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับผมก็ ฝนตกก็เอาน้องช้างมาหลบฝนอยู่นี่นะครับผม อยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะเปียกนะครับผม รอให้ฝนหยุดนะครับ อย่าลืมนะครับผมเย็นนี้แวะมาให้กำลังใจควานวันด้วยนะครับผม วันนี้จะเปิดไลฟ์ขายของนะครับ แวะมาให้กำลังใจควานวันด้วยนะครับอย่างนั้นผมก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ